สวัสดีครับ Master Certified Used Car นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็น Suzuki Swift นะครับ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับ ตัวรถผลิตปี สิบสาม จุดปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็สภาพสวยมากนะครับ ลูกค้าเก่าเนี่ย อ๋อใช้งานแล้วก็ดูแลรักษาดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ตัวรถแล้วก็สภาพรอบคันนะครับ มาดูกันที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยรถเกือบสิบปีนะครับ แต่ว่าสภาพยังใสอยู่เลยนะครับ ดูแลดีมากนะครับผม ตัวกันชนหน้านะครับ สีก็ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ เนี่ยโคมไฟทั้งสองข้างเขาใสมากนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ คันนี้สะอาดนะครับ แล้วก็ทั้งภายนอกทั้งภายในเนี่ย ดูสวยไปหมดเลยนะฮะ ตัวกันชนด้านหน้านะครับ ก็มีลิ้นติดมาให้เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ใส่ยางดีสโตน อ่า ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกยางนี่เหลือเลยนะครับ ใช้งานยาวๆนะฮะ ตัวแก้มข้างมีไฟเลี้ยวติดมานะครับ ตัวกระจกข้างแล้วก็มือจับประตูเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผม มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็มีโลโก้ติดมาครบๆนะครับ สภาพโคมไฟเนี่ยสวยเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงใสปิ๊งเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ปลายท่อก็เป็นปลายท่อคู่นะครับ สภาพสวยมากๆนะฮะ คันนี้ลูกค้าเนี่ย แต่งมาเปลี่ยนล้อมาจัดทรงอะไรมาเนี่ย มันดูเข้ากันไปหมดเลยนะฮะ
สิบห้าถึงสิบเก้าเป็นเดือนสูงสุดนะครับ
ด้านในนะครับเปิดมานะครับก็
เพราะฉะนั้น
เป็นสีดำนะครับ
ยังไงก็
เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับเป็นหนังสีดำ
ลอกเอกสารเหมือนเดิมเลยครับ เลือกได้เลยยิ่งดีนะครับเพราะว่าสามเดือนนี้เป็นการฟื้นฟูตับฟื้นฟูร่างกายเพื่อตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับคุณผู้ฟังแล้วก็ปีนี้มีพรีเซนเตอร์
กระจกก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ เป็นปุ่ม Push Start นะครับคันนี้ วิทยุหน้าจอของเดิมจากโรงงานนะครับ
นักเล่าภาษากันด้วยครับนั่นคือคุณแห่งชาตินะครับเป็นคนคุ้นเคยกันดี
ตัวแอร์เป็นระบบ manual นะครับผม
มีลีแชร์และก็พี่ก้อยวิยิตาสองผู้ประกาศสาวแห่งช่องแปดยินดีด้วยนะครับ
ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ
ก็รู้สึกว่าจะมีนักร้อง คุณจ้ำโพสต์พิสลาด้วยนี่นะฮะ
ตัวเบาะก็ไม่ล้มไม่ทรุดตัวแล้วก็ไม่ขาดนะครับ สภาพดีมากนะฮะ รถเกือบสิบปีนะฮะ รักษาได้ขนาดนี้ผมบอกเลยนะฮะ ลูกค้าท่านใดที่ได้เอาไปใช้ต่อนะ ผมบอกเลยคันนี้คุ้มมากๆนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็รถสวยๆแบบนี้ผมไม่อยากให้พลาดไปนะครับ คันนี้ ลูกค้าจะไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดนะครับ ลองโทรมาคุยกันได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าแปดสี่ สี่หนึ่งสองสาม ครับ